มันถึงซับซ้อนมากเนาะคน เพลงนี้เขียนว่ามีเด็กๆเขาวาดรูปเวลาเด็กๆวาดรูปเนี่ยเขาจะวาดง่ายใครมีลูกมีหลานก็ลองดูเวลาเขาวาดต้นไม้เขาก็จะวาดต้นไม้สีเขียวเพราะถ้าเขาไปวาดสีแดงครูจะบอกว่าวาดผิด ให้แก้ เพราะนั้นเด็กก็จะวาดต้นไม้สีเขียวท้องฟ้าสีฟ้ามีภูเขาอยู่สองลูกเท่านั้นประเทศไทย สำหรับเด็กๆนะครับมีสองลูกพระอาทิตย์จะตกตรงกลางพอดีเลยตกที่อื่นไม่ได้ผิดบาปมาก ครูจะว่า หาว่า ไม่รัก ธรรมชาติหรืออะไรก็ไม่รู้มันจะต้องตกตรงกลาง นะครับคล้ายๆตอนนี้แหละ แต่จริงๆมันตกได้หลายแบบนะครับ แล้วก็ขณะที่พระอาทิตย์ตก เราก็ต้องเอาธงชาติลงใช่ไหมครับถามว่ากี่โมงแล้วมีใครมีนาฬิกาตรงบ้างครับ6 โมงแล้วหรือว่าเขา เปลี่ยนไป ที่จริงเราก็รักชาติกันอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวผมกลัวร้องแล้วเพลงชาติขึ้นทีนี้พอประสานเสียงกันแล้วผมจะถูกจับอะครับไม่ใช่อะไร กี่โมงครับ อ่ะร้องไปนะ ถ้าเพลงชาติมาก็ ร้องใหม่ เอาเพลง ชื่อประหยัดอารมณ์นะครับ การไฟฟ้าเขาให้ช่วยเขียน ผมตอนนี้ก็ ประหยัดอารมณ์อย่างเดียวเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ผมเจอเด็กๆเจอคนที่รู้จักอะครับ รู้สึกว่าบางที เราไม่ได้ชอบสิ่งที่เราชอบจริงๆอะ เราชอบเพราะว่า ไก่ชอบนิดชอบแดงชอบติ๋มชอบ ฉันก็เลยชอบเพราะถ้าฉันไม่ชอบฉันไม่ได้ฉันไม่มีเพื่อนเขาฟังเพลงนี้เราก็ฟังเขาแต่งตัวแบบนี้เราก็แต่ง เขาซื้อไอ้นี่เราก็ดิ้นรนมาซื้อทั้งที่บางทีเราไม่ได้ชอบเราไม่ได้อยากฟังเพลงแบบนี้หรอก แต่เราไม่ได้ฟังไม่ได้เพราะคนใช้เรายังฟังเลยใช่ไหมแล้วเราไม่ให้ลูกเราฟังเหรอลูกเราจะล้าสมัยกว่าคนใช้ได้ยังไงเราก็ต้องให้ลูกเราฟังเท่าเทียมกับคนใช้ของเราคนใช้เราก็เห็นบ้านอื่น เขาฟังเพลงอีกแบบหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเป็นคนใช้ที่ไม่ร่วมสมัยเราก็ต้องฟังนะครับหลายๆอย่างเราก็ทำเพราะว่าเรา อารมณ์เรามันถูกปลุกนะครับให้ใช้ให้ซื้อไม่เชื่อวันนี้ลองกลับไปบ้านแล้วก็ไปเปิดตู้เสื้อผ้าดูก็ได้ว่ามีชุดที่เรา ใส่จริงๆอ่ะกี่ชุดนะครับที่เหลือก็เอามาบริจาคก็ได้ผมจะเอาไปให้คนอื่นใส่หรือไม่ก็ เอามาช่วยใช้มีเทปกี่ม้วนที่เราซื้อเรียงไว้ที่หัวเตียงน่ะที่เราฟังจริงๆลองไปดูมีไหมศุ บุญเลี้ยงไม่มีหรอก ใครก็ไม่รู้ ก็ นะครับเพราะนั้นถ้าเราประหยัดอารมณ์ผมรับรองเลยขยะหมดไปทันทีครึ่งโลก แม่น้ำจะโอ้โหใสขึ้นมา ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราใช้เพราะว่าอารมณ์ใช่ไหม คุณเล่นได้ไหมเพลงอ่ะ